รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชิประบบไฟให้กับ Garmin Fenix 3HR นะครับ เสร็จเรียบร้อยสายชาร์จของลูกค้าเองไม่ได้มีปัญหานะครับ นี่นะฮะขึ้นสถานะการชาร์จที่ 75%กินกระแสไฟชาร์จได้ตามปกตินะครับ ก็ได้รายงานให้ลูกค้าทราบเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะถอดสายชาร์จก็ทำงานได้ตามปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับนำไปจับสัญญาณ GPS นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ปุ่มเลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะครับทำงานได้ตามปกติ กดปุ่มย้อนกลับนะครับ ก็ทำงานได้ตามปกติ แต่ที่สำคัญก็คือเรื่องการชาร์จไฟนะครับ นี่นะฮะก็เชื่อมต่อสายชาร์จก็ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ ก็แนะนำว่าอย่าชาร์จไฟเกิน 5 โวลต์นะครับ ซึ่งทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เขาไม่ได้รองรับระบบ fast charge นะครับ ก็ตรงนี้ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ใช้อะไหล่Garmin แท้ 100%นะครับ ขอบคุณมากครับ